ไอ้อนันต์ ไอ้บ้า
คุณพ่อคะ อินหาพินัยกรรมไม่พบค่ะ อินพยายามอย่างที่สุดแล้ว พ่อไม่โกรธอินนะคะ ยกโทษให้อินนะคะ
นัดเปิดพินัยกรรม 10 โมงเช้าไม่ใช่เหรอครับคุณพ่อ นี่เพิ่งจะ 7 โมงเช้าเอง
เมื่อคืนมันนอนไม่หลับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คุณอินเธอคงจะไม่เปลี่ยนใจหรอกครับ
นึกดูแล้วพ่อก็อดเศร้าใจไม่ได้ พ่อคงจะต้องจำวันนี้ไปจนวันตายเลย คนร้ายชนะคนดีก็มีเหมือนกัน น่าสงสารคุณอินนะ
ถ้าคุณอินเธอทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างมีความสุข กว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เราก็น่าจะดีใจกับเธอไม่ใช่หรอครับคุณพ่อ แล้วถ้าผมขอเธอแต่งงาน ผมก็สบายใจ เพราะใครต่อใครก็คงจะนินทาไม่ได้ว่าผมขอเธอแต่งงานเพราะหวังมรดก
คุณอิน
ดื่มเหล้ามาอีกแล้ว
ดื่มทั้งคืนเลย
คุณดีใจที่ฉันจะไปใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะหย่ากันนะ
นี่คุณอยากจะหย่าผมจริงๆเหรอ
ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอนี้ แต่วันนี้ฉันคงจะยุ่งๆหน่อยนะ แต่ถ้าคุณต้องการจะหย่าตอนบ่ายๆก็ยังได้อะ ก็ดีเหมือนกันน่ะจะได้ให้เรียบร้อยไป คุณก็จะได้สบายใจด้วย
หรือว่าคุณน่ะอยากจะรีบไปอยู่กับไอ้หมอนั่นมากกว่ามั้ง
เรื่องนั้นน่ะ ฉันตัดสินใจเองได้
คุณไม่อยากเอาชนะสรีวันแล้วเหรอ
ฉันทำให้สองแม่ลูกนั้นเจ็บแสบชั่วคราวฉันก็พอใจละ
คุณต้องการเพียงแค่เนี้ยเหรอ คุณรู้ไหมว่าคุณจะต้องลงทุนถึงขนาดไหนอ่ะ
รู้มากมากเกินไปด้วย
ความเกลียดของคุณน่ะนะ คุณเกลียดแม่เลี้ยงคุณจนคุณขาดสติอ่ะ รวมจนไปถึงสรีวันน่ะ จนกระทั่งคุณน่ะเอาผมมาเป็นเครื่องมือของคุณน่ะ คุณเป็นคนแบบไหนอ่ะ ฮะ